สวัสดีครับผมต้อง HAMER นะครับผมและวันนี้มาอยู่กับ Ranger Raptor Next Gen นะครับและสินค้าใหม่แกะกล่องของเรานั่นก็คือ Challenger Plus Rock Slide โดย Rock Slide ตัวนี้มีความแตกต่างจาก Challenger Rock Slide ธรรมดานะครับผมอย่างเช่นฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง โดย Challenger Plus Rock Slide ตัวนี้นะผมทำมาจากเหล็กที่มีความหนาขนาด สาม มิลและผ่านกระบวนทำสีจากระบบ POWDER COAT นะครับผมซึ่งเป็นระบบที่นิยมกันทั่วโลก จะทำให้มีความหนาของสีมากกว่าระบบทั่วไป สามารถทนต่อสนิมนะครับผมและสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลกรัมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดู เรียกได้ว่า ต่อให้ขย่มก็ยังเอาอยู่นะครับผมเพราะว่ายึดกับตัวแชสซีรถจะมีความแข็งแรงมากกว่าตัวยึด body นะครับผมและเอกลักษณ์อีกหนึ่งดีไซน์ของ Challenger Plus Rock Slide ตัวนี้นะครับผมก็จะมีสี two-tone นะครับผมคือด้านบนจะเป็นเพจเหล็กสีหนึ่งซึ่งตัดกับสีดำบริเวณด้านล่างนะครับผมซึ่งทั้งสองชิ้นนี้ทำจากระบบ Powder Coat เช่นเดียวกัน แล้วก็อีกหนึ่ง signature ของเรานะครับผม เราจะฉลุแผ่นให้เป็นลายโลโก้ของเรานะครับผมถ้าจะสังเกตว่าอันไหนของปลอมอันไหนของแท้เราก็สังเกตได้จากโลโก้เลย และอีกหนึ่งอย่างนะครับผมโลโก้ตัวนี้โลโก้ใหม่ของเราอีกด้วยและที่เห็นบริเวณร่องตรงนี้นะครับผมจะเป็นร่องที่เป็นฟังก์ชันเฉพาะตัว Challenger Plus Rock Slide ตัวนี้เท่านั้นเลยผมจะมีตั้งแต่ Welcome Light นะครับเดี๋ยวสังเกตจากผมจะเปิดประตูนะครับ จะมีไฟวิ่งจากหัวจากท้ายวิ่งเข้ามาชนกันและสวนกันไปเรียกได้ว่าสวยงามเลย และอีกหนึ่งฟังก์ชันคือไฟเลี้ยวนี่นะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนจะสวยมากๆเลย มีความเข้ากันทั้งบนทั้งล่าง จะวิ่งพร้อมกันทั้งไฟกันชนหน้า ไฟบริเวณหูกระจกและไฟบริเวณด้านล่างอีกด้วย อีกคุณสมบัติของ Challenger Plus Rock Slide คือจะทำหน้าที่ในการที่เวลาเราไปออฟโรดถนนออฟโรดมักจะไม่ได้เหมือนถนนธรรมดาทั่วไปนะผมจะมีตั้งแต่เศษหินเศษท่อนไม้เศษอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งจะทำให้ตัวรถของเราสามารถขูดหรือทำความเสียหายกับตัวรถของเราได้ ในการติดตั้งตัว Challenger Plus Rock Slide หรือว่า Challenger Rock Slide ธรรมดาทั่วไปนะผมจะทำให้เศษหินตัวนี้สไลด์ผ่านตัวบันไดข้างตัวนี้ไปอย่างเรียบง่ายเลยนะผมจะทำให้ปกป้องตัวบริเวณด้านข้างของตัวรถนี้ได้อย่างดีด้วยโอเคครับผมสำหรับวันนี้สินค้าตัวนี้ถ้าท่านใดสนใจนะผมสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องHAMERลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ